สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Yaris 1.2 Smart นะฮะ ปี 2024 เลยครับ ไมล์วิ่งแค่ 500 กิโลเมตรเท่านั้นนะราคาขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มนะฮะฟรีดาวน์นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทครับ 7 ปี รถสวยมือเดียวป้ายแดงเลยครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยฮะน้องๆ สภาพป้ายแดงครับ เครื่องยนต์เบนซินนะ1,200สีสันก็เดิมๆทั้งคันครับ รถไม่เคยทำสีน็อตไม่มีขยับครับ ภายในก็สวยๆนะครับ เบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเป็นจอนะครับ กล้องมองถอยหลัง ปุ่ม Push Start เลขไมล์579 กิโลเมตรเท่านั้นครับ รถสภาพป้ายแดงครับ แต่ราคามือสองไร้ตำหนิเลยฮะ เครื่องยนต์เบนซินนะ1,200ประหยัด ท้ายก็กว้างขวางฮะเบาะพับได้ครับ คนข้าวขนของสะดวกสบาย สนใจนัดดูรถได้ที่กัลปพฤกษ์นะครับ เขตบางแคกรุงเทพ สนใจโทร 061-443-2829